นี้คุณกิต ไม่สะดวกนั่นเอง UEK เหียนนะฮะเราก็เลยต้องรบกวนคุณฮั่นจากบริษัท Classic Australia Future นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณฮั่นค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็ผู้ชมทุกท่านครับผม อืม
ก็โฉลกกันมาอีกวันหนึ่งนะคะคุณฮั่น
อืม
เมื่อวานนี้คุณฮั่นก็ให้เกร็ดความรู้น่ารักมากเลยนะคะว่าใคร spread ส่วนต่างของ Gold Spot กับทางด้าน GO 18 เหรียญใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ในวันนี้เองความแคบความต่างตรงนี้จะแตกต่างจากเมื่อวานแบบไหนอย่างไรไหมฮะเราต้องมอนิเตอร์อะไรคะ
อืมครับผมในวันนี้ก็ยังไม่ได้ต่างกันมากครับเพราะว่าตัวที่เป็นยกกำลังเนี่ยหายไปประมาณวันเดียวนะครับก็ยังไม่ต่างแต่ที่ได้เห็นน้ำเห็นเนื้อครับก็คือต้องขอวกไปในฝั่งของตัวทองคำนะครับเนื่องจากว่าทองคำเมื่อวานเนี่ยที่เราให้ไว้นะครับในโซนแบบที่เราให้แนะนำซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
3,377 เนี่ยแล้วก็วาง stop 3,365 เนี่ยณปัจจุบันราคาทองเนี่ยมันขึ้นไปที่ 3,390 นะครับก็แนะนำอยากให้เริ่มทยอยเก็บกำไรกันก่อนนะครับ
อืม
กลัวว่า
<laughs>
แค่กลัวว่า คือมันมีปัญหาหลายอย่างครับณตอนนี้ที่ยังปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยเป็นเพราะว่าทรัมป์เองก็ส่งสัญญาณบอกว่า เดี๋ยวฉันอาจจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยในครั้งใหญ่นะครับเนื่องจากว่าก็มีหลายอย่างเนาะที่ทรัมป์ทำไปนะครับแล้วก็ในฝั่งของสงครามการค้าเริ่มรุนแรงขึ้นนะครับจากการที่ทรัมป์เนี่ยบังคับใช้แล้วนะครับว่าเก็บภาษี
อืม
50% กับอินเดียนะครับโดยในโดนแบบ ในกุ้งนะครับในสิ่งทอนะครับแล้วก็ในยานยนต์ของอินเดียเนี่ยโดนทั้งหมดที่ส่งเข้าอเมริกาโดนภาษี 50% นะครับก็ต้องบอกว่า โหดพอสมควรนะครับและเหตุผลที่ทรัมป์บอกว่าใช้แบบนี้ก็เนื่องจากว่าอินเดียเป็นผู้สนับสนุนหลักๆนะครับของทางรัสเซียที่ทำให้มีเงินเนี่ยไปทำสงครามจากการซื้อน้ำมันจากรัสเซียนั่นเองนะครับ
อืม
ก็
อืม
ยังไม่ได้จบเท่าไหร่ทั้งนี้เนี่ยเหมือนน่าน้อยใจครับพี่ม่อนเพราะว่าจีนก็ซื้อน้ำมันรัสเซียเหมือนกันแต่ไม่โดน
ค่ะ ครับ อืม <laughs>
เออ
เออ
คือ
ทำไม อย่างนั้นล่ะ
มันแปลกๆนะพี่ม่อนก็คือหมายถึงว่าอ่ะคนก็ซื้อน้ำมันรัสเซียกันเยอะนะมีทั้งในฝั่งของอินเดียจีน
ครับ อืม
บ้านเรายังไม่ได้ซื้อแต่ญี่ปุ่นมีซื้อประมาณเกือบๆ
อืม
10% ก็ซื้อกันไปแต่โดนชาติเดียว
ครับ อืม
ก็เลยงงว่าเอ๊ะ ยังไงดีแต่ไม่เป็นไรครับพี่ม่อน
อืม อืม
ที่ทำมาเนี่ยก็ทำให้ราคาทองปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับก็ยังมองทองเนี่ยวันนี้แนะนำทำกำไรก่อนแล้วก็กราฟที่ขึ้นหน้าจอที่เป็นกราฟของทองอะครับในภาพระยะสั้นๆเองเนี่ย
อืม
บอกก่อนนะครับ30นาทีตอนนี้บอกอย่าเพิ่งซื้อนะเพราะว่ามันหลุดโลมาแล้วถ้าหลุดแบบนี้อย่าเพิ่งเก็บแต่ถ้า4ชั่วโมงนะครับยังดูดีมากๆเนื่องจากว่าเป็นแค่การย่อเฉยๆถ้าอย่างที่เราบอกครับถ้าจะเก็บใหม่77เก็บได้สต็อปก็คือ
อืม อืม
ตัวของ65นะครับพี่ม่อน
อืมเดี๋ยวนะทองคำใครลองมาเนาะ
ทองคำนะครับถ้าใครลองมาก็ทำกำไรครับผม
เออ ใครเหรอ อืม
อืม
ทำกำไรแล้วก็ยก clearing ไหม
อ๋อถ้าทำกำไรแล้วไม่ต้องยกก็ได้ครับ นะครับผมครับ
อืม
อืม
โอเคอ่ะ นี่ก็คือทองคำนะฮะจากด้านโบรกทองคลาสสิกออสลิดฟิวเจอร์คุณฮั่นนั่นเองนะฮะคุณธนเกียรติปัฒนพงศ์นะฮะ
ครับ อืม ครับ
ผู้จัดการฝ่ายวิจัยนะฮะ และฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทคลาสสิกออสลิดฟิวเจอร์
อืม
อ่ะเป็นยังไงต่อคะคุณฮั่นทองคำเสร็จแล้วเรามาดู S50 ซีรีส์ยูไหม
ได้ครับ
ทองคำก็ประมาณนี้กินประมาณนี้ก่อนเนาะ
อืม ครับ
แล้วค่อยว่ากันใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับ เมื่อวานเราคุยเรื่อง SET50 กันด้วยนะครับแล้วก็ SET50 เนี่ยเรา
ครับ
ก็อย่างที่คุยกันว่าพี่ม่อนก็คุยว่าเฮ้ย short กันตั้งแต่ประมาณสักตั้งแต่810 12ถึง810นะครับก็ตอนเนี้ยก็เริ่มเห็นกำไรนิดหน่อยแล้วครับ
อืม อืม
ถามว่าสามารถ hold short ไว้ได้อีกหน่อยไหมสามารถ hold ได้ครับเพราะพรุ่งนี้มีความเสี่ยง
อืม
ที่เราต้องลุ้นกันกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับในการตีความตัวของว่า
อืม
คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยในเรื่องคลิปเสียงจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็ ยังน่าจะเป็นความเสี่ยงกับ หุ้นไทยอยู่ครับนะครับผมเพราะว่าความเสี่ยงทางการเมืองเนี่ยนับเป็นอย่างหนึ่งนะครับที่เขย่าหุ้นไทยได้นะครับจริงๆความเสี่ยงเนี่ยมีทั้งหมด5อย่างนะครับก็มีการเมืองนะครับกับเศรษฐกิจแล้วก็พวกสภาพคล่องของในตัวของธุรกิจนะครับสภาพคล่องในหุ้นนะครับตัวอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับเรามี5อย่างนี้นี่ถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเลยครับก็ทำให้ต้องจับตากันเป็นพิเศษว่า
อืม อืม อืม
สุดท้ายพรุ่งนี้ศาลจะตัดสินอย่างไรผมว่า น่าดูครับเพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนของการเมืองไทยเหมือนกันครับผม
ค่ะ
อืม
แล้วให้พี่เอาไงคะ
ถ้าผมว่าถือ short ต่อด้านล่างลุ้นกับ800ได้ครับพี่ม่อนครับ อืม
<chuckles>
อืม
โอเคถือ short นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เขียนกันไปก่อน
อืม ครับผม
ถือ short ต่อ
อืม
ลุ้นที่800จุดเนาะ
ครับผม
ทำไมรุ่นเบาๆเบาๆจังเลยอะฮั่น
อืม อ๋อตลาดผมกลัว การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอาจจะยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่เห็นความชัดเจนขนาดนั้นน่ะครับว่า
อืม
พอหลุดไปแล้วอะใครขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยพอยังไม่ชัดเจนเท่าไรก็เราก็น่าจะกินกำไรแบบสั้นๆสัก10จุดไปก่อนดีกว่าครับผม
ตีหัวตีหัวเข้าบ้านเนาะอืม
ใช่ครับ
แล้วคอยเคลียร์คอยว่ากันใหม่ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
เพราะ future run trend ค่อนข้างยากเนาะ
อืม ก็ยากอยู่พอสมควรครับ
อืม อืมอืมอืมถ้าเอาชีวิตให้รอดตีหัวเข้าบ้านอย่างเดียวนะสำหรับคนเทรด
อืม
future
คือจริงๆ
อ่ะ
future ถ้าเกิดว่าเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครมีกองทุนที่เป็นกองทุนพวก
ครับ
SET50 แล้วเราเห็นทิศทางว่า SET50 จะลงอะสามารถใช้ future ยาวๆได้ครับแต่นั่นคือการ hedging ความเสี่ยงนะ ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วพอเรามีกำไรจาก
อืม
future เนี่ยควรเอาเงินจาก
อืม
future ตรงเนี้ยไปซื้อกองทุนเพิ่มเพื่อได้ถัวเฉลี่ยตัวของต้นทุนกองทุนคุณน่ะให้ต่ำลง
อืม อืม อืม
ถ้าไม่ทำแบบนี้อะครับเราจะเห็น <chuckles> กองทุนถ้าเรารู้จักกันต้นปีอะครับราคาเซ็ตมันลงมาตลอดใช่ไหมครับถ้ามี future อยู่ท่านจะกำไร
อืม อืมอืม
future ค่อนข้างเยอะและทำให้กองทุนของท่านน่ะมีหน่วยเพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาที่ลดลงครับ
อืม
future ใช้แบบนั้นน่าจะ work กว่าครับพี่ม่อนถ้ายาวๆนะอืม
จ้ะ อืม
อืม
ก็ต้องเป็นคนเป็นแหละฮะเนย
<chuckles>
เล่น future พี่มัวจะไป hedge นู่น hedge นี่
อืม
เฮ็ดอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ็ดจังไหนนะมันจะไปเหลืออะไรแล้วแต่คนเงินก้อนใหญ่ๆเขาถึงเฮ็ด
<chuckles> ครับ อือ
เขาบอกว่าปัจจุบันนี้ในส่วนของต่างชาติเองอ่ะ ซื้อ future ฝั่ง long เยอะเหรอฮะ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะดูให้พี่นิดหนึ่ง
คือ ถ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดู
ว่าต่างชาติเป็น net buy ฝั่ง long หรือฝั่งไหนเพราะว่า
อืม
ได้ยินว่าเขา long เยอะเมื่อวานเขา big lot ขายตัว
อืม
Advance นะฮะ300 บาทต่อหุ้น
อืม
ที่35ล้านหุ้นเงิน ที่ออกไปอะฮะ ชื่ออะไรนะ
อืม แป๊บหนึ่งนะครับ
บาตูเป็นรถเป็น ชื่อภูเขาไฟที่อินโดนีเซีย กองทุนเนี้ย
อ้อ
ขายไปได้10,000 กว่าล้านอะ big lot แล้วใครซื้อ300 บาท งงอะ
นั่นสิครับ
เออมาดูให้พี่หน่อยดิ
อืม โอเค แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด อันนี้หน้าจอผมขึ้นอยู่นะครับ โอเค
ครับ
อืม
อันนี้ไม่ได้เตรียมกับคุณฮั่นนะเป็นสด แต่คุณฮั่น
อืม
ดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
โอเคครับ
พี่ไม่กดดันนะ
โอเค อ่า
ขยายใหญ่หน่อยนะ
ได้ครับ อืม
Buy and sell เนาะ
โอเค อันนี้คือ volume ที่สะสมครับในช่วงเวลาของทั้งมี MTD นะครับก็คือรายเดือนนะครับกับ YTD เนาะ ก็ปรากฏว่าถ้าในมุมที่เห็นนะครับเฉพาะโดยรวมอันนี้คือรวมทั้ง Future Option นะครับ ต่างชาติเทขายออกมาสักประมาณ 44,000 สัญญาที่เห็นนะครับในตัว TFEX นะ ในตัว TFEX ทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปดูในภาพที่เล็กกว่านั้น
ครับ
นะครับถ้าภาพที่เล็กกว่านั้น ในเฉพาะ future ที่เป็น SET50 อย่างเดียว
อืม
ถ้า SET50 อย่างเดียวเทขายออกมาประมาณ
อืม
1,000 15,000 สัญญาครับที่ออกนะ
อืม
ครับผม
อืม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 
ครับ
ตรงนี้จะอ่านว่าอะไรคะ
ตรงนี้อ่านว่าคือผมว่า ถ้าเทขายออกมา ถ้าในมุมที่ผมเห็นผมว่าแค่น่าจะ อยู่ฝั่ง short เฉยๆไม่ได้มีอะไรครับนะครับผม ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรครับแค่
จ้ะ
short อย่างเดียวครับผม
อืมจ้ะ
ครับ
อ่ะได้ค่ะอ่ะ
อืม
มาเกมนี้ต้องดูกันไปเนาะ ได้ค่ะพี่ฮั่นอ่ะทีนี้บิตคอยอีกตัวหนึ่งได้ไหม
อืม ได้ครับ
อืม
ในฝั่งของ BTC โอเค BTC นะครับณตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนครับ1คือมีการหลุดนะครับกรอบขาขึ้นลงมานะครับผมแล้วก็หลุดเสร็จปั๊บยาวเลยทีนี้แล้วตอนนี้เริ่มเข้ารูปแบบของการเป็น Sideway Down ครับ นะครับถ้าการเป็น
อืม
Sideway Down ตอนนี้ผมว่าขาสองข้างที่ปรับตัวลงอ่ะเกือบครบแล้วรอบนี้น่าจะเห็นการ rebound ขึ้นมา
อืม
ถ้าจากจะลงทุนในฝั่งของการ เล่น Bitcoin แนะนำนะครับ rebound ไม่ผ่านในโซนแถวบริเวณ 120,000 นะครับน่าสนใจในการอยู่ฝั่ง short นะครับผม โอเคเพราะเราเห็นเป็นฝั่ง
ค่ะ
short ครับพี่ม่อน
อืม
อืม
อืม sideway down แล้วนะชัดเจนนะ
อืม ครับอืม
โอ้ ไอ้ยะ
อืม
เอ้ยแล้วฮั่นดู SPX NDX ได้ไหมฮะ
S อ๋อไม่เคยดูเลยครับ
ดัชนีหุ้นโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมขออภัยครับเดี๋ยววันหลังดูให้ครับ
เออ ค่ะค่ะ อ่าอ่าได้ได้พอดี41เขาเทรดตัว
อืม อืม อืม
SPX NDX ห่างเสงพวกอะไรนั้นด้วย
อืม อ๋อ
อ่าได้ค่ะอ่ะคำถามนักทุนเอาเลยไหม
ได้ครับ
บีกริมค่ะบีกริม
โอ้
บีกริม
บีกริม
หุ้นโรงไฟฟ้า
อืม
ย้อยลงมา pull back pull back pull back
แป๊บหนึ่งนะ ครับ อืม สักครู่ครับ
pull back แล้วงัดไหมงัดไหม
อืม
ภาษาไทยของพี่
โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดกราฟแป๊บหนึ่งครับ อืมโอเค
อืม
อืม
บีกริมหุ้นโรงไฟฟ้า
อืม ครับผม
จากโซนล่าง
อืม สักครู่ครับขออภัยด้วยครับพี่ม่อน
ครับไม่เป็นไรครับไปที่กราฟได้เลยเนาะ
อืม ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าคอมผมอาจช้าหน่อยเพราะว่าทำทุกอย่างพร้อมกัน
ได้ได้ค่ะ
อืม โอเค
มันมีในซิงเกิลใช่ไหมเวลาถามท่านต้องพยายามถามหุ้นที่ในซิงเกิลนะท่านผู้ชม
มีครับ ใช่ครับถ้าเป็นซิงเกิลเนี่ยรู้หมดครับแต่ถ้าเกิดว่าข้างนอกเนี่ยอาจจะยากหน่อย
จะสบาย อืม
ครับผม
อืม ซิงเกิลต้องไปเล่นตัว H หรือตัว
อืม
U คะ
ส่วนใหญ่เล่นตัว Z ดีกว่าครับ
U โอ้
Z ไปเลยดีกว่าครับ ครับผม
ฮั่นทำไมไปไกลโหดจังอ่ะมันไม่มี volume นะ
อืม อ๋อ อืม ส่วนใหญ่จะแนะนำลูกค้าเล่นเป็น Block Trade ครับเพราะว่า volume มันมีอยู่แล้วครับผม
อ๋อ อ๋อ
ส่วนในฝั่งของ BGRIM นะครับล่าสุดที่เปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอดู
อืมอืม
volume สักนิดหนึ่ง ในฝั่งของ BGRIM ยังมองว่ายังสวยนะครับเพราะว่าทิศทางของเขาอะเป็น Sideway up อยู่แล้วนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยก็คือว่า
อืม
เราคุยกันว่า บีกิมเองเนี่ยเขาได้เรื่องของการมาเปิดในเรื่องของ
อืม
Data Center ที่ใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนี่คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นกับ2คือต้นทุนที่ถูกลงนะครับของตัวค่าพลังงานราคาพลังงานที่ลดลงนะครับก็ยังมองว่าพื้นฐานดีนะครับแล้วก็ทางเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้ายังไม่หลุดในโซนของ 10บาท80เนี่ยก็ยังน่าสนใจครับพี่ม่อน
อืม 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 อืม
ครับผม
stop ที่เท่าไหร่อ่ะ
ถ้า stop ผมให้ไกลหน่อยนะครับก็คือ 8 10บาท80ครับพี่ม่อน
อืม อืมได้ค่ะอ่ะ คนเทรดบีกิมลองดูนะ
ครับ
จากโซนล่างเนาะจากโซนล่าง
ใช่ครับจากโซนล่าง
อืม อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นราคาหุ้นก็เหมือนกันใช่ไหมถ้าใครเทรดหุ้น
อืมใช่ครับราคาหุ้นก็เหมือนกัน
ก็คือสามารถซื้อได้ตรงนี้สะสม stop ที่ เท่าไหร่นะอีกที stop
8บาท10ตังค์ครับ
โอ้ทำไม stop ลึกอ่ะตั้ง10
อืม
ตอนนี้ราคา 12
อืม ใช
8
่
9 10 11 10 stop 4 บาทจะเป็นเหลือเหรอ
อืม คือ
ตัว RR มันเท่าไหร่
อ๋อ
Risk and Reward
มันเยอะพอสมควรครับแต่ถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าเกิดอยากให้เข้าอะครับคือควรเข้าแถวๆโซนประมาณ11บาทกว่ามากกว่าครับคือถ้าเกิดจะซื้อราคาเนี้ยอาจจะแพงไปนิดหนึ่งนะครับผมถ้าจะย่อลงมามันต้องย่ออะครับแล้วค่อยซื้อเพราะตอนเนี้ยราคาเขากำลังแบบ
เป้า ค่ะ อืม อืม
ถ้าเป็นเมื่อวานซืนน่ะน่าสนใจ
อืม
ครับผม
อืม ได้ค่ะอ่ะ
อืม
ต่อไปอีกตัวหนึ่งค่ะ BBL
BBL อืมโอเค ธนาคาร
แบงก์กรุงเทพ
ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ชอบครับ
โอ้โหเต็มแท่งเลยนะ
เป็นเพราะว่า ใช่ครับ 1คือเต็มแท่งแล้วก็มีการจะยกต่อนะครับถ้าในมุมผมถ้าเกิดอยากจะสะสมก็สะสมได้ครับแต่ stop อาจจะไกลนิดหนึ่งแถวๆประมาณสัก153ครับไม่หลุด153ผมว่ายังไปต่อแล้วก็พื้นฐานของเขาผมชอบตรงที่ว่าพอร์ตที่เป็นการทำกำไรเขาแบ่งเป็นทั้งไทยแล้วก็แบ่งทั้งอินโด นะครับแล้วพอร์ตอินโดอะเป็น ลูกค้า เยอะมากๆนะครับเพราะว่าประชากรของอินโดเยอะอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมทำให้การขยายตัวของสินเชื่อเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าที่ไทยอยู่แล้วเพราะว่าอินโดโอ้โฮติดอันดับ4ของโลกนะครับที่มีประชากรเยอะที่สุด
อืม
นะครับก็เลยน่าสนใจครับพี่ม่อน
อืม ค่ะอ่ะ
อืม
เป็นลักษณะ conservative เนาะ BBL อะ
ใช่
ถ้าเทียบกับ BL กับ KTB ทรงของมัน
อืม
pattern ยังไงฮะกับ
KTB ผม
อืม
มองว่าตัวของ KTB มันจะดูไปได้ไกลกว่าครับ คือ
อืม
ในมุมผมอะ KTB อะหนึ่งเลยคือ
เบรก
มีเบรกเบรกแบบชัดเจนครับว่าเบรกขึ้นมา
อืม
แล้วแต่ว่าธุรกิจอะ ถามว่าพอชื่อแบงก์เหมือนกันคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันน่าจะคล้ายๆกันเนาะ
ค่ะใช่ใช่
แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ พอร์ตของ
อืม
KTB อะจะมีค่าธรรมเนียมที่ ได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่า
อืม
เพราะว่า KTB อะมีในฝั่งของตัวแอปพลิเคชันที่ว่าชื่อเป๋าตังครับ
อืม
ผมอะมองว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะได้ค่าธรรมเนียมอะค่อนข้างเยอะครับพี่ม่อน
อืม
อืม
ครับอ่ะ ลองดูนะฮะ KTB ไปแรงกว่าแต่ BBL สะสม
ใช่ครับ ครับผม
KTB stop ตรงไหนฮะ
ถ้า stop ขอดูรายชาร์ตนิดหนึ่งนะครับถ้าตอนเนี้ย stop อาจจะไกลนิดหนึ่งครับอยู่ที่24บาทครับพี่ม่อน
ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
24.70 บาทครับ
24 KTB นะฮะ stop เดี๋ยวพี่เพราะไม่มีนักทุนเทรดเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
โอเค
อืม
อ่ะ นี่เปรียบเทียบตัวหนึ่งแรงเมื่อวันก่อนอ่ะ
อืม
KTB แล้ววันนี้ BBL
อืม
แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะขอดูนะ Most Active แบบพี่ฮั่นเดี๋ยวพี่ขอดู
อา
Most Active Most Active Active ตัวแรกก็คือ Delta ตัวที่สองสผ KBank BBL KTB โอเค
อืม
บีกริมมาจริงคอมเซเว่น26 บาทมาหมด
อืม
แล้วพี่ฮั่นแนะนำตัวไหนฮะวันนี้
อ๋อวันนี้ถ้ายังชอบอยู่ตัวเดิมครับก็คือจะเป็นในฝั่งของที่เป็น
อืม
WHA นะครับที่ได้คุยเรื่องของที่ได้
อืม
Data Center ไปครับก็ยังน่าสนใจครับก็แต่ว่า
อืม
stop อาจจะไกลนิดหนึ่งนะครับแถว 3บาท
เท่าไหร่ฮะ
3.45 บาทครับไม่หลุดโซนนี้ก็ยังดูไปต่อครับ
3.45นะ
ครับ อืม
แล้วเป้าหมายเท่าไหร่ฮะพี่ฮั่น
เป้าหมายผมมองรอบนี้นะครับอาจจะไม่ได้ไกลมากแถวประมาณสัก
อืม
3.90 บาทครับ
อืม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  ได้เลย อ่ะ
โอเค
อันนี้แรงแรงสะชอบสะสมอันนี้หุ้นที่ถามได้ไหมไม่ได้อยู่ในซิงเกิลถามได้ไหม
อืม อ้อได้ครับ ดุสิตใช่ไหมครับเนี่ย
หุ้น ใช่ใช่พี่เห็นอยู่เขามีอีเวนต์จะแย่งหุ้นจะแย่งอะไรนะ
อืม
จำไม่ได้แย่งการบริหารจัดการอะไรเงี้ย
ผม ผมดูได้แต่ราคากราฟนะครับแต่ว่าทรงของโอ้โฮ ต้องใช้คำว่าโอ้โฮนะครับพี่ม่อนเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ย จากประมาณ9.50 บาทวันเนี้ยขึ้นไป11.90 บาทไปแล้ว นะครับคือ ผมว่าถ้าเราไม่ทันในรอบเนี้ยครับยังไม่น่าตามพี่ม่อน
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะราคาเขาขึ้นไปแล้ว นะครับอืม
อืมตอนนี้มันเท่าไหร่
11.90 บาทครับ
โอเคอ่ะ
จากเมื่อวาน 9บาทนะอืม
แล้ว คนมีล่ะฮะคนมี
อืม ถ้าคนมีแนะนำถือต่อเลยครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็อยากให้แค่มี Trailing Stop แถวพวก แนวรับจิตวิทยาครับที่11บาทถ้าหลุด11บาทก็ต้องยอมอะครับครับผม
อืม โอเคอ่ะ
อืม
อีเวนต์มีอีเวนต์นะมี story
อืม
เขาอยู่แต่เขาจะเปิดดูอะไรนะเซ็นทรัลปาร์ควันที่4 กันยาเดือนกันยา
ครับผม
กองทุนวายุภักษ์ซื้อแอดวานซ์ค่ะพี่ม่อนอ๋อจริงเหรอ
อืม อันนี้ผมยังไม่ได้ทราบนะค้รับครับ
โอ เก่งมากเลยคุณประภา
อืม อืม
แล้วกราฟนะคะพี่ฮั่นมีคนถามกราฟค่ะ
กัฟโอเคในฝั่งของกัฟ นะครับ ในตัวของกัฟเองณตอนเนี้ยนะครับก็คือภาพจะคล้ายๆกับ BGRIM นะครับก็คือว่าจะไล่ขึ้นมานะครับผมตอนเนี้ย ถ้ากัฟเองสิ้นวันนะครับถ้ายังไม่หลุด46บาท
อืม
นะครับผมก็ยังดูน่าสนใจอยู่ครับพี่ม่อนอืม
อืม ครับ46 บาท
อืม
อ่ะ ได้อยู่ BTC คืออะไรอ่ะ หุ้น BTC มีไหม
B อ๋อบิตคอยน์เปล่าครับ
อ๋อ หุ้นบิตคอยน์หรือเปล่าไม่รู้ ต่อไป
BTC มีในไทยนะครับมีในหุ้นไทยครับครับ BTC
อ่า หุ้นหุ้นอะไรอ่ะ
เอ่
หุ้นอะไรสักอย่างจำชื่อเขาไม่ได้ดูดิพี่ลืม
อ แต่ผมอะจำชื่อย่อได้เพราะว่าผมอะเคยพิมพ์
อืมอืม
BTC อยู่แล้วขึ้นหุ้นนี้
อืม
นะครับ
อืม
โอเคมันเป็นหุ้น ตัวของ
บุ๊กเกอร์บุ๊กเกอร์ใช่ไหม
BT Booker ใช่ครับ Booker Group
อื มอืม
ครับผม โอเค เป็นหุ้น ในธุรกิจการเงินนะครับก็คือให้คำปรึกษาแล้วก็ ด้านธุรกิจการเงินนะครับการลงทุนรวมอืม โอเค
อืม
คือแต่ ในมุมของเฉพาะกราฟนะครับก็ยังไม่ได้สวยนะเพราะว่า1เลยก็ยังไม่ทะลุ High เดิมนะผมก็ว่าอย่าเพิ่งยังไม่แนะนำดีกว่าครับผม
อืม อืม อืม
อืม
อ่ะไม่แนะนำ อ่ะ
ครับ
MWG คือ19
อ๋อน่าจะเป็น
หุ้นนอก MWG 19หุ้นอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจครับ
M
MWG
Man
อืมครับผม
WG หุ้นอะไรอะชื่อเต็มมันอะ Mobile World Investment
Mobile World Investment ครับ
อืม
หือ มันเป็นของไทยนะครับ
ทำไมเป็น19อ่ะ19เป็นโต๊ะหยวนต้านะ
อืม อืม
โต๊ะหยวนต้า19เบอร์ 19
คือเอาเฉพาะในฝั่งของกราฟแล้วกันครับนะครับ
ครับผม
คือ ก็สวยนะครับเพราะเนื่องจากทะลุประมาณโซน8.90
อืมอืม
บาทมาโอ้โฮ คือภาพคล้ายๆกับตัวของดุสิตเลยนะครับที่ขึ้นไปแรงๆอะเนาะคือเอางี้ครับถ้าใครมีการถืออยู่เนี่ยก็
อืม อืมอืม
Stop Loss อะอาจจะไกลหน่อยคือ8.70 บาทพี่ม่อน อืมครับ
อืม น่าจะมีมั้งนักลงทุนอ่ะ
อืมครับ
คือ
อืม
ชื่อ Multiway Holding เหรอ ก็คืออะไรข้างใน
อืมแป๊บหนึ่งครับ
เป็นหุ้นนอก
อืม
อืม <coughs> หุ้นนอกมันมี20,000 2.8 ล้านหุ้นอะ เป็นหุ้นค้าปลีกในเวียดนามค่ะ
อืม อ๋อขอบคุณครับ
อืม
อืม
เป็นร้านสะดวกซื้อคล้ายกับเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่า ก่อตั้งเมื่อ 2004 โดยเริ่มจากการขายโทรศัพท์มือถือ
อืม
ร้านค้าปลีกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็กระจายไปเป็น สินค้าอุปโภคบริโภคอ๋อเวียดนามเวียดนาม นี่คนนี้ดรนิเวศน่าจะมีนะ เพราะแกเคยประสบความสำเร็จจาก CPO น่าจะไปซื้อหุ้นตัวนี้ไว้นะว่า
หุ้น story คล้ายๆกันเลยนะครับ
เนี่ย ใครอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์เจอดรนิเวศถามแกหน่อยนะแกถือเปล่า MWG อ่ะ มันจะมีงานที่ตลาดหลักทรัพย์อยู่นะฮะ
โอเคครับ อืม
ย่อจาก Mobile World Investment Corporation เพิ่งเกิดเมื่อ 2004 นี่เองก็ประมาณ 20 ปีนะฮะคุณท่าน
ครับผมขอบคุณครับพี่ม่อน
มีร้านค้าทั่
อืม
วประเทศ 4,500 แห่ง
อืม
มีรายได้ 100,000 ล้านเลยเหรอโอ้ 140,000 150,000 ล้านเลยเก่งอ่ะ อ่ะ คล้ายกับคอมเซเว่นบ้านเรา
อืม
ขอให้รวยนะจ๊ะขอแนวเข้ายังไม่เข้ามันขึ้นมาแล้ว
นะครับ ครับผม
ต้องรอย่อก่อนนะ
อืมใช่ครับ
SCGP ต้านครับ
SCGP SCG Packaging นะครับถ้าต้านตอนนี้ให้ที่
ค่ะค่ะ
18.60 บาทครับ
อืม
ครับผมอืม
อ่ะ
อืม
GPSC
ไฟฟ้าอุ๊ยสวยครับ
หืม
สวยงาม
ระหว่างบีกิมกับ GPSC ตัวไหนสวยกว่ากัน
GPSC GPSC สวยกว่าครับ
อืม
ครับผมเพราะว่า
เอา
ชัดเจนกว่าครับ
อืมอืม
คือตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่หลุดนะครับ40 บาทมองไปต่อครับพี่ม่อนอืม
ครับผมอ่ะ ได้เลย อืม
โอเค
อืม
มีตัวไหนไหมครับ
ไทยไทย
อืม โอเคไทยนะครับ อืม โอ้ย่อมาแรงมากเลยนะครับจาก17 บาทกลับมาที่12บาท
อืม 2 บาท
ใช่แล้วก็ โอ้โฮ แต่การหลุด Low ที่13.40 บาทมันดูปรับตัวลงนะครับใช่ครับ
ไม่ดี อืมอืม
มันดูแบบไม่ค่อยคือยังไม่แนะนำรับดีกว่าครับจะรับก็ต่อเมื่อเขาทะลุ
อืม
High เดิมหรือสร้าง Low แล้วก็ยังไม่หลุดแต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับนะครับผม โอเค
อืม โอเคระหว่างการบินไทยกับ GPSC เอาไหนดี
ผมชอบ GPSC มากกว่าครับ
โอเคดีนะ
อืม
สติยังอยู่กับที่นะ
ครับ
โอเคครับ BDMS อีกตัวหนึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม BDMS อืม โอเคโอ้โฮทำ Low มาแล้วนะครับหลุด Low ลงมาทำ Low ใหม่นะครับแล้วพยายาม rebound
ยังไม่หลับ
<chuckles> ยังไม่รับแน่ๆครับครับผม
อ่ะได้ค่ะคุณท่าน
อืม ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณท่านขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนอืม
ค่ะก็ฉกตัวคุณท่านมาสดๆร้อนๆให้กับนักลงทุนก็ยังสะสม
อืม
WHA อยู่ในมุมของคุณท่านนะคะนักลงทุน